กราบสวัสดีกับพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับช่องทีเด็ดพระบ้านๆพระเหมานะครับพี่นี่เป็น อี พี ที่หกนะครับพี่สนใจเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้าห้าหกสองสามสองแปดสี่เจ็ดนะครับพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่หรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์มาได้นะครับศูนย์เก้าห้าหกสองสามครับสองแปดสี่เจ็ดนะครับพี่นี่ วันนี้มีพระพระมีพระให้พี่เลือก หาเลือกชมหลายรายการนะครับพี่วันนี้ครับ ครับมาชมองค์แรกเลยครับนี่ พระคงลำพูนนะครับพี่นี่แบบนี้พี่สวยๆแบบนี้เลยครับพี่นี่ นี่ครับ พระคงลำพูนนะครับพี่นี่แบบนี้เลย นี่ครับ เก่าๆเก็บๆสวยๆแบบนี้นะครับพี่นี่ เนื้อหาแน่นๆเลยครับพี่นี่แบบนี้นะครับตามกล้องนะพี่นี่ หรือว่าพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็แอด ไอ ดี ไลน์มาได้นะครับนี่ครับ พระพระส่งตามคลิปไปนะครับพี่แบบนี้นะครับ เลือกหาเลือกดูกันได้นะครับพี่ วันนี้มีหลายองค์ให้พี่ๆนี่ครับองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่ห้าร้อยบาทนะครับพี่นี่องค์ถัดไปแล้วพี่ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อกันนะครับปีหกเก้าครับพี่นี่ หลวงพ่อกันนะครับ แบบนี้นะครับพี่นี่ เก่าๆแบบนี้เลยครับนี่ ครับ <coughs> นี่ครับพี่ เก่าๆแบบนี้เลยพี่นี่ สองสี่หกเก้าป่ะครับเนี่ย นี่แบบนี้นะครับ นี่ครับทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับส่งฟรีทั่วไทยครับทุกองค์นะครับพี่ หรือว่าแอด ไอ ดี สอบถามได้นะครับหรือว่าโทรมาทางสายสายด่วนสายตรงทางเราได้นะครับพี่นี่ หลวงพ่อกันนะครับพี่องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่ห้าร้อยบาทนะครับพี่ องค์ถัดไปเลยพี่ นี่ครับ เป็นพระปิดตานะพี่ผมผมไม่รู้ที่เหมือนกันนะพี่นี่พระปิดตาครับ นี่แบบนี้เลยครับ นี่ครับเก่าๆครับมีท้องปิดอยู่ตรงหน้านะครับพี่นี่ นี่ครับแบบนี้นะครับ เป็นพระปิดตานะครับพี่นี่ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่ห้าร้อยบาทนะครับพี่นี่ องค์ถัดไปนะครับพี่นี่ <coughs> เป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับปีเก้าเจ็ดครับสองสี่เก้าเจ็ดนะครับพี่นี่องค์นี้ นี่เป็นเนื้อว่านครับพี่นี่ เก่าๆแบบนี้ครับเก่าๆจากหิ้งนะครับพี่นี่ นี่ครับมีคราบเก่าๆอยู่นะครับนี่ มีเม็ดกรวดเม็ดหินนะครับนี่เม็ดเม็ดทรายหรือเม็ดอะไร เม็ดหินนะครับพี่นี่แบบนี้ ครับเก่าๆเก็บเก็บไปพี่นี่ เห็นกันชัดๆเลยครับพี่หรือว่าพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็แอด ไอ ดี ไลน์มาทางเราได้นะครับนี่ นี่ครับแบบนี้เลยพี่นี่ นี่ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆพี่ๆที่ห้าร้อยบาทนะครับพี่นี่ ถ้าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยนะครับพี่ นี่ครับ องค์ที่ห้าครับสมเด็จนะพี่นี่สมเด็จ แบบนี้นะครับกรอบสวยๆแบบนี้นะครับพี่นี่ นี่ครับสมเป็นสมเด็จนะครับพี่นี่ นี่ครับ เนื้อเนื้อแตกๆแบบนี้ครับพี่ นี่ครับเก่าๆแบบนี้แล้วพี่นี่ เนื้อหาคมๆนะครับพี่ นี่ด้านหลังนะพี่นี่ นี่เนื้อหาคมๆแบบนี้เลยครับพี่ นี่หรือว่าพี่พี่ท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ไอ ดี ไลน์มาได้นะครับหรือว่าโทรมา ทางเราได้นะครับนี่องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่ห้าร้อยบาทนะครับพี่นี่องค์ถัดไปนะครับพี่นี่เป็นองค์ที่หกครับ เป็นเรื่องเป็นหลวงปู่บุญนะครับพี่นี่หลวงปู่บุญนะครับ นี่เป็นหลวงปู่เป็นหลวงปู่บุญนะครับพี่นี่ อันนี้เป็นเนื้อผงจินดามณีนะครับพี่นี่ นี่ผงยาจิ จินดามณีนะครับ นี่แบบนี้เลยครับพี่นี่ ข้างในก็มีมีทอง ทองปิดอยู่นะครับพี่นี่ คมๆแบบนี้เลยพี่ นี่ครับส่องให้เห็นกันชัดๆเลยครับพี่นี่ นี่ครับอันนี้ด้านหลังนะครับพี่นี่ เป็นยันนะครับ นี่ครับ นี่พี่ๆท่านใดท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ไอ ดี มาทางเราได้ครับพี่องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่ห้าร้อยบาทนะครับ องค์ถัดไปครับเป็น เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่นี่ ปี สองห้าหนึ่งสองนะพี่เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่นี่ แบบนี้แล้วพี่นี่ นี่ครับคมๆแบบนี้ครับตาคมๆแบบนี้เลยครับพี่นี่ สองห้าหนึ่งสองครับพี่นี่ หลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ครับ เก่าๆแบบนี้ครับนี่อันนี้ยันครับยันเต็มๆแบบนี้นะครับมีคราบเก่าๆยังติดอยู่เลยพี่นี่ นี่ไปเหมา ที่บ้านมานะครับนี่ แบบนี้ครับนี่ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่ห้าร้อยบาทนะครับพี่นี่ นี่ครับหลวงปู่โตะนะครับนี่ องค์ถัดไปแล้วพี่นี่ องค์เป็นองค์องค์ที่แปดนะครับ เป็นยอดขุนพลลพบุรีนะครับพี่นี่องค์นี้ เป็นยอดขุนพลลพบุรีนะครับนี่ นี่ครับยอดขุนพลลพบุรีนะครับ เหลี่ยมกรอบวินเทจนะครับพี่นี่ นี่แบบนี้ครับพี่ นี่ครับ เก่าๆเก็บเก็บชัดๆเลยครับพี่นี่ นี่ พี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนก็สอบถามมาได้ครับหรือว่าโทรมาทางเรานะครับ สายสายด่วนสายตรงมาทางเราได้นะครับพี่นี่ แบบนี้ครับ ฝาก อี พี ที่หกครับฝากกดติดตามกด กระดิ่งเผื่อมีคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนนะครับพี่นี่ นี่ครับ นี่ครับ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่ห้าร้อยบาทนะครับ นี่ครับยอดขุนพลลพบุรีองค์ถัดไปครับเป็นชินราช ซุ้มล่มโพแล้วครับพี่นี่เป็นชินราชซุ้มล่มโพนะครับ นี่แบบนี้ครับเก่าๆแบบนี้นะครับนี่เก่าๆนี่เลี่ยมกรอบเก่าๆแบบนี้เลยครับ เป็นชินราชนะครับ นี่ซุ้มล่มโพนะครับนี่พี่ นี่ดูขอบดูเลยครับนี่ เก่าๆแบบนี้เลยครับพี่นี่ เก่าๆเก็บเก็บแบบนี้นะครับยิ่งเก่ายิ่งเก็บยิ่งดีนะครับพี่นี่ พี่ๆสนใจองค์ไหนก็สอบถามมาได้ครับหรือว่าแอดไอดีมาขอรูปเพิ่มเติมองค์ไหนก็ได้นะครับพี่นี่นี่อันนี้ด้านหลังนะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยครับพี่นี่ นี่ครับ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่ห้าร้อยบาทนะครับ องค์ถัดไปเลยพี่ นี่ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านครับ วัดพระโคะนะครับนี่อันนี้เป็นวัดพระโคะปะครับนี่เป็นเลี่ยมนี่ เลี่ยมเก่าๆแบบนี้ครับสวยๆข้างหน้าสวยนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ นี่ข้างในครับนี่ นี่คราบเก่าๆเลยพี่นี่ นี่ ส่องให้ชัดๆเลยครับพี่นี่ พี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็แอดทาง ไอ ดี ไลน์มาได้นะครับนี่ ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางครับฟรีทั่วไทยนะครับพี่นี่ นี่ครับ นี่มีรอย อันนี้มี มีรอยแตก นิดหน่อยป่ะครับนี่ มีรอยแบบบิออก นิดหน่อยนะครับนี่ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่พี่ๆที่ห้าร้อยบาทนะครับพุทธวดนะครับเนื้อว่านนะครับ ผมถัดไปเลยพี่นี่แบบนี้นี่ <coughs> นี่ หลวงปู่เพิ่มนะครับพี่ อันนี้เป็นหลวงปู่เพิ่มนะครับ เป็นเนื้อผงพิมพ์หน้าปกนะพี่นี่ แบบนี้เนื้อผงพิมพ์พิมพ์หน้าปก หลวงปู่เพิ่มนะครับนี่เลี่ยมวินเทจคือ เลี่ยมวินเทจสวยๆแล้วพี่นี่ นี่ครับกรอบ นี่ข้างในแห้งๆสวยๆแน่นๆเลยครับเนื้อนี่แบบแตกๆนี่ครับ เป็นไงครับ หลวงปู่เพิ่มในด้านหลังนะครับพี่นี่ นี่ครับ ด้านหลังสวยๆแบบนี้เลยพี่นี่เก่าๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์เป็นพิมพ์หน้าปกนะพี่ นี่ครับองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่ห้าร้อยบาทนะครับปลูกเพิ่มนะครับ องค์ถัดไปแล้วพี่นี่ เป็นเหรียญเป็นเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับพี่นี่ ปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับพี่นี่ นี่ ปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับพี่นี่ เป็นหลวงพ่อ โอภาสีนะครับพี่นี่โอภาสีนะครับพี่นี่แบบนี้ครับพี่นี่ อันนี้เป็นเหรียญนะครับ <coughs> นี่ครับเป็นปี สองสี่เก้าเจ็ดนะครับพี่นี่นี่สวยๆอันนี้ด้านหลังครับสวยๆแบบนี้เลยครับนี่ เก่าๆเลยครับนี่ นี่พี่มีรอยตะไบอยู่นะข้างหลังรอยตะไบเก่าๆไว้พี่นี่ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่ห้าร้อยบาทนะครับพี่ นี่ครับ องค์ถัดไปนะครับพี่ เป็นองค์ที่สิบสามครับนี่ครับ เป็นนางพญานะครับนี่เป็น เป็นนางพญา เป็นนางพญาสังกตินะครับพี่นี่ นี่องค์นี้เป็นนางพญาสังกติครับแบบนี้เลยพี่ พี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ไอ ดี ไลน์มาได้นะครับหรือว่าโทรมาทางสายสายด่วนสายตรงมาทางเราได้นะครับพี่นี่ ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางฟรีทั่วไทยนะครับพี่นี่ นี่ แบบนี้เลยพี่นี่นี่ด้านหน้าครับพี่ นี่เก่าเก่า เก่าเก่าเก็บเก็บแบบนี้เลยพี่นี่ นี่ นี่ครับเป็นเม็ด เม็ดหินเม็ด เนี่ยเป็นเป็นเม็ดหินเพชรทรายยังอยู่แล้วพี่เก่าๆความเก่า ครับ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่ห้าร้อยบาทนะครับพี่นี่ องค์ถัดไปเลยครับพี่นี่ เป็นสมเด็จเกศชัยโยนะครับพี่นี่สมเด็จเกศชัยโยครับนี่เลี่ยม เลี่ยมเก่าๆแบบนี้ครับเป็นสมเด็จเกศชัยโยนะครับพี่ นี่เลยครับนี่ องค์นี้เป็นสมเด็จเกศชัยโยนะครับพี่ นี่เก่าๆครับแห้งๆแบบนี้นะครับนี่ชัดๆผมส่องกล้องให้ชัดๆนะครับหรือว่าพี่ท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ไอ ดี ไลน์มาได้นะครับ นี่แบบนี้เลยครับพี่ ฝาก อี พี ที่หกด้วยนะพี่ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเผื่อมีคลิปแจ้งเตือนใหม่ๆด้วยนะครับพี่ นี่ครับนี่ด้านหลังนะครับพี่นี่ หรือว่าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยท่านพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ นี่ครับพี่ๆนี่ นี่ด้านหลังสวยๆแบบนี้เลยครับเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับ นี่ครับองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่ห้าร้อยบาทนะครับองค์ถัดไปแล้วครับพี่นี่ <coughs> เป็นองค์ที่สิบห้าครับพี่นี่ นี่อันนี้เป็นเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลานะครับ นี่ครับ พิมพ์ใบพุทราปะครับเนี่ยใช่ครับพิมพ์ใบพุทราครับพี่ นี่ครับเก่าๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ พิมพ์ใบพุทราครับ แบบนี้ครับถ้าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับพี่ นี่นะครับนี่เก่าๆอย่างนี้เลยครับพี่นี่ นี่ครับ อันนี้ยันด้านหลังนะพี่นี่มีท้องติดอยู่นะครับข้างใน นี่ครับ นี่ครับ พี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราได้นะครับนี่หรือว่าโทรมาทางสายด่วนสายด่วนสายตรงทางเราได้นะครับนี่องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่ห้าร้อยบาทนะครับพี่ องค์ถัดไปนะครับองค์ที่สิบหกครับองค์สุดท้ายครับพี่นี่ นี่ <coughs> สมเด็จไกเซอร์นะครับหลวงพ่อจงนะครับพี่นี่ นี่เป็นวัดหน้าต่างนอกนะครับพี่นี่วัดหน้าต่างนอกครับพี่ สมเด็จไกเซอร์นะครับ หลวงพ่อจงนะครับพี่นี่ นี่เป็นเนื้ออย่างนี้เลยครับพี่นี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่นี่ขอบ สมเด็จไกเซอร์นะครับพี่นี่ แบบนี้เลยครับนี่ นี่ด้านข้างนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับพี่นี่ นี่ วัดหน้าต่างนอกครับอยุธยานะครับพี่นี่ สมเด็จไกเซอร์นะครับองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่ห้าร้อยบาทนะครับนี่ พี่ๆสนใจองค์ไหนก็สอบถามมาได้ครับหรือว่าโทรมาทางสายสายด่วนสายตรงทางเราได้นะครับหรือว่า add ไอ ดี ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะพี่ นี่ครับฝาก อี พี ที่หกด้วยนะครับพี่นี่ อันนี้ช่องทางการติดต่อเรานะครับทีเด็ดพระบ้านๆพระเหมานะครับสนใจติดต่อนะครับศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สามนะครับสอง แปด สี่ เจ็ดนะครับทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยครับหรือว่า add ไอ ดี ไลน์มาศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม สอง แปด สี่ เจ็ดด้วยนะครับนี่ นี่ครับวันนี้ก็มีพระให้พี่ๆเลือกหามากมายนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆที่มารับชมคลิปวิดีโอด้วยนะครับขอบคุณครับ